ก็โอเคสวัสดีทุกท่านนะผมในช่อง SesunaTV นั่นเองนะผมวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์ของค่าย Book Hub พร้อมสอน Get Key ง่ายๆนะครับ โดยให้ทุกคนนะครับไปเอาสคริปต์ในลิงก์เว็บผมนะผมอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะฮะ ก็ก่อนจะไปนะครับผม ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำครับ Easy Shop ร้านรับฟาร์มและจำหน่าย ไอ ดี เกม ไม่ว่าจะเป็น Fish Blox Fruits แถมทางเพจยังมีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรหัสไก่ตันต่างๆ หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค ทุกคนกดอีกทีนะครับรอให้ขึ้นสีเขียวนะ โอเค ขึ้นสีเขียวแล้วกด run เลยครับ run หนึ่งที ขึ้นไหม โอเค มาแล้วครับ ก็จะสอน get key ด้วยนะครับ วิธีการ get key นะ ให้ทุกคนกด get key ครับผม จากนั้นมาวางใน Google นะ เออไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> โอเค วางไปครับ รอตัวนี้นะ แล้วเขาให้ทำเราให้เราทำสองรอบนะครับ โอเค ก็ continue ไป ไอตัวนี้นะครับให้ทุกคนกดคัดลอกนะครับ คัดลอกไว้ แล้วก็มาคำว่า bypass นะครับ bypass city นี่นะ โอโอเค ใส่ลิงก์ลงไป กด bypass ครับ ถ้ามันเด้งลิงก์อะไรให้กดอย่างนี้ครับ ออกแล้วกดอีกรอบนึง กดนี่หนึ่งรอบปุ๊บ ขึ้นอย่างนี้ กากบาทออกไป นี่ อย่างนี้คือถูกครับ ถ้าขึ้นเป็นอันนี้ตัว gateway นะฮะ รอบนึงครับ รอบสุดท้าย ทำเหมือนเดิมครับ Ctrl C New link วางไหม ถ้าขึ้นให้กาออกนะครับ อย่างนี้นะ โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราเอา create your key เลย continue นี่นะครับ ได้คีย์มาแล้วนะครับ เข้าเกมเหมือนเดิม วางคีย์เลย กด submit นี่นะครับผมขึ้นมาแล้วครับ ปิดไว้ก่อน ของ Book Hub นะ ก็เป็นไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือคนเวียดนามอันนี้นะฮะ โอเค มา Auto Farm Level นะครับ ผมก็ใช้ได้นะ คนเปิดไปก็จะฟาร์มให้เลย ไปเรื่อยๆเลยนะครับ Teleport Stop นี่นะครับ ก็แบบปึ๊บ หยุด จึ๊บ ไหนวะ อ๋อ มันจะหยุดให้อย่างเงี้ย อ๋อ แล้วแต่ที่เราจะหยุดอย่างเงี้ย อ๋อ นี่ไง โอเคครับ Auto Farm Sheet ก็น่าจะฟาร์มแล้วเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ไปโลกสอง auto นะครับ auto ทำดาบต่างๆ Dark Code เลนโกคุ auto สว่านกราสก็แว่นตาโดฟานะครับ โอเค config นะฮะ ก็ปรับได้นะ double quest ก็รับ quest สองอันนะฮะ Bypass ที พี ก็ bypass teleport นะ อันนี้รอมอนเกิด โอเค นี่นะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ แล้วก็ show hitbox ก็คือพวกไอ้ที่เรายืนอะไรพวกนี้แหละมั้ง hitbox นะครับ โอเค Bring mob ก็รวมม็อบนะ Teleport อันนี้เหมือนจะเขาจะแก้อยู่มั้งตอนนี้บั๊กมั้งครับ โอเค Theme ก็เลือกได้นะครับ เอาเป็น light สีม่วง rose dark นี่นะครับ ได้หมดเลย โอเค dash อ่า remove damage นะ ก็จะไม่เห็น damage ตัวเองนะครับผม นี่นะครับ weapon ก็เป็น melee นะ ยิ่งฟาร์มเร็วนะฮะ ยิ่งดีครับผม โอเค หากใครสนใจนะครับ ลิงก์ไปเอาสคริปต์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย